พรุ่งนี้ก็ได้นวมแล้วนะครับ กลางเดือนหน้าเจอกันนะครับ ตัวนี้ สองอันสบายยืนสบายแล้วสองอัน ถ้าไก่คัดผ่านก็จะมาอยู่ในสุ่มอีกแบบ แต่ถ้าคัดไม่ผ่าน ก็จะได้อยู่ในลู่วิ่งอย่างนั้นครับนะในสุ่มวิ่งครับ ตอนนั้นก็ซื้อมาแล้วมันไม่ผ่านนะครับ เป็นไก่นวม อาจารย์ยกหอบ ไก่ตัวนี้แม่งสวยจัดเลยตัวนี้ ตีก็ไม่ขี้เหร่ครับ เบอร์แข้งดี ตีหน้าหงอนเจ็บ หน้าตรงก็ตีเจ็บ จับหัวได้นี่มี เจ็บจัดเลย อาบน้ำกาดแดดไปเมื่อกี้นะครับ กลางเดือนหน้าเตะพัตเตอร์ออกไปไล่ข้างนอกสองอัน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ สอบถามราคาได้ครับ ก็ คอมเมนต์มาถามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้สูงดีใหญ่สองเจ็ดสองแปดตัวนี้ ไก่หนุ่มราวๆเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ ต่อกำลังขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ